อี พี สามครับโอ้โหเมื่อกี้
โยก
แบตหมดไปตอนไหนก็ไม่รู้เลย
น้องอยากรวยไหม
เอออยากรวยที่ใครไม่อยากรวยอะ
ทำ OnlyFans
OnlyFans
อ้าว
อุ้ย
เอาจริงๆเขาทำอะไรรวยไหม
กูทำกูจะทำกับใครอะ
เอาก็ทำกับเมียตัวเองสิเออ
โอ้ยบ้า
เอาก็ทำกับเมียตัวเองแล้วก็เล่นแบบบทบาทเป็นเมียอะไรจริง
ไม่ได้
เอาทำไมวะ
เมียไม่ให้ทำ ให้กูทำ OnlyFans นู่นน่ะ
แฟนเขารวยกันเห็นไหมเราแบบต้องรวยด้วย
เออทำโต๊ะสนุกนี่แหละ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออเดี๋ยวไอ้ชิวดูก็หาว่าแกพี่โยกใหญ่จังอีกอ่ะเฮ้ย
พี่จะเอา จังอีกแล้ว
หรือหรือว่ากลัวว่าอุ้ยน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใหญ่จังใหญ่จัง
เอาจริง ลงลงแล้ว
โอ้โหเสร็จเลยกูแม่งไม่ลงโดนซ้ำอีก
โอ้ตาพี่โยกอะ เสียตังค์อะ
เฮ้ยน้องไอชิว อร่อยวะ
ให้ผมซื้ออะไร
มาซื้อมากินกับพี่นี่
โอ้แวว
ไปเอาไอ้นั้นมาเปิดพี่ฟังหน่อยไป เอ้ยเปิดไม่ได้ว่าลง TikTok โดนลิขสิทธิ์
เอาของผมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันเปิดไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ กันนะครับตรงนี้นะครับพี่ๆเสียไปเยอะแล้ว เสียไปเยอะแล้วกันบ้างข่าวขึ้นมา อันดีโหเสียไปเยอะแล้ว ถือว่า โหติดไม้สองตัวเลยนะพี่พี่ เรียกว่าติดไม้สองตัวเลยนะครับ
อะไรวะ
พี่ติดเองละ เฮ้ยหาย
ตัวโดนหรือเปล่า
พี่ติดน้องนะ
สามเมตรสิบบาท
โอ้โหหนักนะครับเดี๋ยวผมไม่ตังก็มีนะครับแต่เป็นแบงค์พัน ขออีก ตาหนึ่งเผื่อจะแก้ตัวได้นะครับถ้าแก้ตัวไม่ได้ก็ โอ้ย เขาก็กึ่งยิงกึ่งกันนะดูเขานะ โอ้โห
การพี่การ
โอ้โห ยากเลยนะชิว
การการการ
เฮ้ย อะไรวะจะลงกันมั่วหมด
บักคนสัวจังอายไอ้
เปิดไหมจะคงไปเอา
ไม่เปิดไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก
เปิดเบาๆไหมพี่
ไม่ได้มันเข้านั่นเดี๋ยวกูก็โดนอีกอะ เพิ่งจะโดนแบนไป
ขาว ไม่ถึง
เอ้ยเกือบ
ดำ
เทียบเลย
สงสัยต้อง ไปแตกต่างแล้วล่ะไอ้น้อง
เออเทียบ
เราเสียเยอะแล้ว
เฮ้ยไม่เอาดำวะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบแล้ว โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อย่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยหนักแล้ว
เขาจะเอาหลายลูกนี่เอง
ไม่รอดแล้วเราอะ อีปีนี้ก็คือเมาเต็มโอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
อะไรวะ
โอ้โหกัน
เท่าไรเท่าไร
อ๋อ
สองอ่ะเดี๋ยวพี่จ่ายก็ตอนนี้พี่เสียอะไรจ่ายหมด คือยอมละ
แล้วลูกนี้ไม่ลงดีตรงเกิน
ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมยัง
ยอมยัง
ยังอ่ะอืมเสียวไม่ยอมไม่เหรอ
เดี๋ยวพี่จะนอนแล้วไง
พี่ว่า ยังไม่นอน
เดี๋ยวพี่เลิกถ่ายคลิปว่าผมไปเอาโฟนมาเปิด
อืมเออ
อ่ะนี่ดีกว่า
ขึ้นบนก็ไม่ได้เอา
โทรศัพท์ผมมี เอาโทรศัพท์ใครโทรศัพท์พี่หรือโทรศัพท์ใคร
ขึ้นบนก็ไม่ได้แต่ว่าลงล่างได้อยู่
ขึ้นบนก็ไม่ได้
<laughs> ดำลงเอา ไม่เบิ้ลวะกะว่าดำลงเลยนะ
กำลง พอพี่บีม
เอา
มันก็ยังมันก็ยังกันนะตึงนะมันก็ยังตึงนะ เราเล่นใช้นี่เราโอ้โหติดอ่วมเลยครับ อ่วมเละนะครับตอนนี้เอา
เอา
มา
สู้นะพี่สู้นะ
สู้ดิไอ้น้องพี่มันสิ่งอะไรอะ
เสือ
โอ้โห
เสือ อ่ะอ่ะอ่ะ
เก่งเหลือเกิน
จำ
ไอ้เจียว
อ่ะ
ฝนหัวคิว
เดี๋ยว
ดำแล้วกินอะไรไอ้ฝนหัวคิวเลย
ดำ
จำก็เปิดหัวไปกระแทกแดงนู่นออกสิ
กระแทกแดงเออมีส่วนวะ ดูว่ากินหลังหลุมล่างด้วยชิวไป ไอ้น้อง
ผมขอเก็บเก็บดำให้
เอาเอาไปเอาน้ำมามาน้ำมาเสิร์ฟพี่ด้วย
นะ
เสิร์ฟด้วย
ลีลาเยอะไป
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟให้พูด เฮียแล้วแข่งครับ กูให้กูนั่นไม่ได้เลย
กินอะไร
เออ
กินอะไร
มึงไงเป็นเพราะมึงอะ
ล้อไปเลยพี่ล้อไปเลย
กินอะไรก่อน กินอะไรก่อน
หนูตายไม่กล้า
ทำอะไรไม่ได้เลยชิวไอ้ห่า
เสียตัวเยอะ
ไอเด็กนรก
โอ้โห โอ้พี่อยู่ เฮ้ย
เฮ้ เฮ้
อ้าวสองเมตร
เอ๊
เฮ้
สองเมตรกับสิบบาท
เอ๊เห็นการเนี่ยเอ๊
สอ
ลงเลยพี่บีมโอ้
เอ้า
ยิงดำหรือยังไงวะ
ดำได้ยิง
ยิงแดงก็จะเอาลูกออก
อ๋อ
ตามจริงพี่บีมเขาแม่นนะ
เรายังติดเขาอยู่อะเนาะเดี๋ยว พอให้ เสิร์ฟ อร่อยนะ
เอาเลยเหรอ
ได้อะไรเบม
ผมได้ที่สอง
อืมอืม
ผมได้ที่สอง
อืม
ไปย้อนกล้องดูได้
อืม หนักแล้วเราอะเราจะเมา
เฮ้ย
กิ๊ก เอาวะบิ๊กเอชิวว่าไง
ได้
เอาวะ
เอาก็เอา
ไม่เอาอะ
ผมเอาเนี่ย
เอาก็เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยาก
เสียงก็
มันหลอกเราอะหลอกให้จ่ออะ พูดเพราะประหลอดแดก
ใช่
พูดเพราะ
ปลาหลอกแดก
ประหลอดแดกอืมหลอกให้เราเอาเอาแล้วก็จ่อจ่อแล้วเป็นไง
อืม เขายิง
อืม
เอาขาว
อืม
นู่นอีก
เกือบเจอกระถา พูดเพราะประหลอดแดก เราติดเขาทั่วนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่
ตั้งใจนะ
อ้าว
อ่าน้ำตาล
ไม่น่าวิ่งเลยกู
บอกเลยบี แปดเฮ้ย
ลงไหม
ไม่ลงไม่โดนเลยไม่ใกล้เลย ถ้าจะเมาแล้ว ไม่ชิว
บุกี้ตรงใกล้มุก
มันได้ใจมันลุกได้ใจอ่ะ
ชาติ
ครับ
หมูย่างร้อนๆเลย
ขอบคุณครับ
สองร้อย
อือหือ ขอบคุณครับท่าน อ๋อนี่แป้ง กูนึกว่ามึงให้เบียร์กูกินไอ้จิวมึงมามึงมาเป็นแก้วอ่ะ
มันอะ
อะไรจะยกโลกเลย
หืมกูดูแก้วไหนแก้วไหนนะ
เมาอาการเนี้ย เมาไหมอภิชาติ
ยังยังไม่เมา
ถ้าเมานะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ตก
เฮ้ย
ตก
เฮ้ย
โอ้ยจิบหายถือโทรศัพท์ล่วงเลยนะ พังไปแล้วมั้ง
แล้วพี่ตั้งแคบเกินนะ
โหได้ยินพลังเสียงกูแบบ
พี่ตั้งแคบเกินพี่แล้วพี่ไปตั้งมินด้วย
แล้วมันแล้วมันอยู่ๆมันล่วงเนี่ยใครพักวะ เจ๊พอมึงมาปุ๊บ
เดี๋ยวเอาเข้ามาข้างในอีก มันมินเกิน
พลังแสงนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยพอพอ
มันมินเกินเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
เอาแกดันมามินอีกแก
เออ พอมึงมาเอ้ยเอ้ยมันลงไว้ยังไงวะ
เบามั้งพี่ล็อกใหม่
อืมอืม เออ
อภิชาติ
ครับ
เขาไม่ได้ตังค์อย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมโอ้ตับ แม่ไอโฟนนะเนี่ยเก็บตังค์ปีกว่าจะซื้อได้ อืมโอเคเอาพอแล้ว
พี่ปล่อย ก็พี่ไปตั้งมันมิ่นนะ คอห้อยไปแล้ว
ไม่ได้ว่ะเบม
ชาก็ถอดเคสออกดิ
คอห้อยไปแล้ว
เออ ถอดเคสถอดเคสก็ไม่ได้นะมันบังอยู่อีกอะ เออหมุนแม่งนี่เลยเอา เออ
ตังค์อะ
ไม่เอาไม่เอามันไม่ได้มันถ่ายอยู่
ถ่ายอะไรก็ถ่ายใหม่สิ
ไม่ได้ เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ดูอีกแก เนี่ย เออเอา ก็อย่าไปทำอะไรล่วงนะครับห้ามหัวเราะดัง
อย่าโดโต้นะ อย่าโดโต้นะ
อย่า
ไป
ตาใคร
ตามพี่เอาพี่ยิงแดงเลยนะ
ยิงแดงลงไปยัง
ไปแล้วพี่ฟุกลงอ่ะ เดี๋ยวพี่ยิงฟุกลงอยู่แกใช่ไหม
เออพวกลงอ่ะ
โอ้มึงพูดไม่ได้เนาะกูฟุกลงมึง
ไม่ฟุกฟุกจริงไหมแม่
บอกลงปะเนี่ย
นะครับ
เปีย
โอ้ยสัตว์นรกนี่ไม่ลง
ยอมรับมาเฮ้ยว่าฟุกเลย
อะไรเดี๋ยวอะไร
อย่างนิดนึง
เดี๋ยวไม่ดึง
โอ้ไม่นั่นเลยอ่ะแต่งั้นนี่ได้แต่
อืม เมียเมียไปเอาตังค์ให้พี่หน่อย
เอาไหนอันนี้เหรอ
โอ้ยโดน
ตังค์พี่มีเหรอ
เออ
มีในเกียร์
เป็นล้านอ่ะ
เผื่อตังค์มาปะ แม่ตังค์มาก็ไปยืมเข้ามา
โอ้โหเหี้ยบากกว่า
อ่อนมากเลย
สาม
สาม อาการหนักแล้ว
อากาศเหี้ย สุดยอดเลย
อืมอร่อย เจ้าเลย
แปด
เราไม่ได้ทำ
ทาม
แม่
<laughs> อร่อยเดี๋ยว
ว่าการอย่างนี้เลยเหรอพี่
มันกันหนักเลยอะ
โอ้โห นู่นไงรูปนู้นไงพี่โอ้
ไม่นะ ไม่นะ
โอ้โอ้
เจอดิ
ไม่เจอมองไม่เห็นพี่
อืม
ได้แค่ลูกเดียวนะ
โอ้ย เฮ้ยโดนชมพูอ่ะ
โดนอะไรมันก็โดนที่ยิงแดงแล้วขาว
เออก็ไม่ได้บอกอะไรอ่ะกูบอกว่าโดนชมพู
มันก็โดนแดง
ก็ชมพูวิ่งก็บอกว่าโดนชมพู
เออก็
เออ
ใช่ไหมพี่
เออ
เออ
มันก็บอกว่ามาโดนชมพูเลย
ย่านอนนี่เหรอ
เออ
ไม่ได้บอกข่าวโดนชมพู
ฮะนอนนี่เหรอ บ้านแล้ว
สองวันสองวัน
สองวันเยอะ
สองวัน
นอนนี่สองวัน
พรุ่งนี้ตีไก่บ้านนะอุ้นไง
บ้าไง
เอา อะไร <laughs> สองวันน้องก็อย่าเพิ่งไปสารภาพกับเมียดิ น้องไปสารภาพเสร็จปุ๊บก็
ว่าไอชิวเป็นมือน้ำดีวะ
ฮะ
ไอชิวเป็นมือน้ำดี
พรุ่งนี้ไป
เว้ยไม่ไม่เป็นเป็นไม่เป็น
ตีไก่บ้านนะอุ้นไอ้จ้าไปตีด้วย
เก่งอย่าง
ตีไก่อะได้อย่าตีอย่างอื่น
ไม่
ตีอะไร ตีมี่
ที่มี
ตีมี่ห้ามตีมี่ <laughs> ไม่เข้าก็ออกไปเลยก็ไม่ได้ว่าไม่เข้าก็ออกไป เบรกเบรกไว้น้องไอ้น้องโอ้โหไม่รอดสมั้งเจียว
มาคบกันอยู่พี่ไม่เป็นไร
นูนไง
ไม่เป็นไรพี่
เช็ดหัวคิวพี่น้อง แย่แล้วเราอะตอนเนี้ย
โอ้พี่บีมยัง
เฮ้ยรอดว่ะ
อ่ะเห็นไหม
ค่อยลงนะ
โอ้ยเสียวเสียว
ค่อยลง
<laughs> เสียว พรุ่งนี้น้องให้กลับ
กลับตอนเย็น
หรือจะเล่นเล่นเบ้าเล่นไพ่เบ้าคืนนี้
ไม่เล่น
ไอ้ต่ออไม่เล่นเล่นได้ทุกระบบเพีย <laughs> ทุกระบบที่น้องอยากจะเสีย พี่เล่นได้ทุกระบบ
โอ้บาง
อืม
นี่
โอ้โห
เดียว
ไม่เห็นไหมหิว
เห็นลูกเดียว
นกเปิดพี่ ทำไมต้องเดินหนีอย่างนั้นเลย
เออเท่ไงพวกผมเท่อะผมนี่เราเราเก๊กอะว่าเรากันดีอะ
แอ๊ก
กันดีแล้วแอ๊กแอ๊กว่างั้นเถอะ
ลุกไปเลย
มันก็กันดีนะ
เธอ เอ ยืนรอ
อย่าเอาเราไปลงนะเขารู้ว่าท้อง
<laughs> ไม่พี่ต้องเป็นเน่
เดี๋ยวจะไม่มี เอฟ ซี
อ๋อไม่มีแล้วเองอะเองไม่มี เอฟ ซี แล้ว
เอ้าคลอดมาแล้วจะไม่ปั้นใช่ไหม
ออริ
เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่ามีลูกมีผัวค่ะ
original original โอ้ยโอ้ยน่าเอาสิเป่งเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้บางกว่า
โอ้ย
ถูกมาก
แบบ
แม่งบางกว่าอย่างเงี้ยนะ
ยากนะลุงเนี้ยที่มึงจะยิงมากกว่านะ
โอ้เจ๊งตีเจ๊ง
เชี่ยวเมาว่ะ
คิงก็ไม่ช่วยอะไรเลย
พี่พี่พอหยุดกินนะพี่
เออเราก็ยิงเล่นยิงเสียนะ
อืม
ต้องโอนแล้วโอนผ่านไอ้ไอ้บีมมีหนังสดอะไร สองวัน พี่ได้โอนเอามาเล่นหน่อย ลองเล่นสดอ่ะพี่ไม่ชอบเล่นติด
เอา ไม่จ่ายอย่างนี้เหรอ
จะเป็นพี่โออีกแก พี่ไม่มีตังค์โสด
พี่ไม่มีตังโสดก็ไม่โดนไม่ลงเด้งมาแรงๆถ้าไม่เด้งแรงบันไลเออจบ หักไม้แทงมันกู เล่นไม่ได้วะเมาอะ อืมบีมแม่นที่พายเลย บวบ หนักแล้ว
ดำ
มันแม่นว่ะจ้า
โอ้
อืม
โอ้โหยิก
อือหือ
ดีด ยิกยิก
ดีครับ ดวงดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งานงานงาน
อะไร ฮะ
ฮะ โอ้ยพี่หยกตาโปเลย
อะไรวะ
ที่ผ่านละ
เสียยับไปเนี่ย
เขาเขาได้นะสองร้อยห้าสิบนะ
เออ น้องเต็มที่อะไรจีจ้า
น้องก็ติดติดที่อ่ะ
อะไรเม็ดหนึ่ง
หนึ่งเมตรก็สิบบาท
ฮะ
หนึ่งเมตรก็สิบบาท
หนึ่งเม็ดก็สิบบาทต้องให้หลุดขานี้ไปก่อนเรากินสดแล้วไปจ่ายขานี้
อืมสนุก
อืม
เอาแยก
แก้ยากด้วย
ดังเลยทีนี้
โอ้โหหน้าจังมาก
โอ้ ยเมตร
หน้าจังไหมเนาะสองเม็ด
เมตรสิบบาท
อืมเออหน้าจังว่ะ อ่วมเลยว่ะเจล
ทำไม พี่รวย
ไม่รวยที่หายถ้ารวยกูก็ไม่ทำงานเลยเอง
เอาก็ทำงานกันถึงรวยอ่ะ
เออใช่
นี่กูนะ
โอเค
เรียบร้อยเลย
เช็ด
ลงมาพี่
เรียบร้อย
เข้า โอ้ นกว่ะยากด้วย แต่ก็ไม่ยากก็มันมีเหลี่ยมแก้ฝั่งนู้นนะ เหลี่ยมแก้ฝั่งนู้นถ้าน้องแก้ไม่ดีก็เสียเพราะมันจ่ออยู่แล้วอ่ะ พี่ได้หลุดน้องสักคนนึง อ่วมเลยอะโหเสียอ่วมเลยวันนี้อ่วมอ่ำอะไรไทยเลย
อ้าว
เออพอหยุด
เยอะแยะเลย
แม่งเลย
นุก
ไม่นุกเปิดได
มันไปโดน
อ๋อ้ได้
กลับไม่ให้โดนเลยลงมาก็ลงมาล่างหน่อยโดน
อืม
เบา ยกเบาเออ
เบาก็ไม่ดี
โอ้ยแม่ง
ดีมากไอ้น้อง
เสียเงินเสียเงินสด
ไม่ได้เงินแห้ง
ได้เล่นแห้งที่พาย
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่
สิบบาท
หาย
เออ หายัง
สิบบาท
สิบบาท
เออ ไอ้สิบบาทยังอยู่
ไม่มีกำลังใจเลย
พี่ได้มีว่าสิบบาทละ ไม่มีไม่มีเงินสด เจ้าไม่เอาไว้เงินพี่สิบบาทเดี๋ยวไม่ต้องติดเขา
ไม่มีเงิน
มันไม่ลงล็อกก็ดิ พี่เมียว
ไม่ไม่เป็นไรพี่ท้ายเกม
ท้ายเกมเนาะ
เขานุกอีกแล้ว ไม่รู้
ลงด้วย อยากลงเลย
พี่โยกเก่งอยู่แล้ว
อือหือหน้าเข้า
เป็นไง
หน้าเข้าชิบหายเลย
เอาเอาสนุกวันละ แรงมาหน่อย
โดนว่ะ เบมพี่ติดเองเขาไร
ห้าสิบ
น้องติดพี่อะไร
ติดเลยเว้ย
หายอะ
ติดบาทเว้ย
บับ
เดี๋ยวชีวิตเลยลูกนี้
ห้าไม่เป็นไรแต่พี่ยิงทีเดียว
น้องพี่พี่
คืนทุน ไม่ผมแม่มีนะ เอฟ ซี ดูนะครับ
พี่ต้องยิงถึงไอ้ตูเลยนะ
ตังก็มีแต่ว่าแมงพันมันมันแบบมัน มันทอนกันไม่ได้ไงแต่ตอนนี้ทอนกันละ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เล่นเงินสดอ่ะมันไม่มีกำลังใจแทงอ่ะ เล่นเนี่ยมันต้องเล่นแบบสดๆจริงๆหลัง
นุกเลยพี่นุกเลย
เฮ้ยวางเลย
อะไรหลังหลังอะไร
ดำ
ขอหลังดำกันหลังน้ำตาลเมื่อกี้
เอออ่ะ
ขอขอถือว่าขอนะ
เออ
เอา
โอ้โห
โอ้นุก นุก
มันเบา <laughs> พี่กะเด้งหลังหลังดำเลยนะ
เช็ดหลุมนู้นเลย
เออเอา พี่พี่ดูเถอะถ้ามันทำได้ก็เลิกเล่นกับมันแล้วโอ้ย ยาก อืมเอา เห็นอยู่
เห็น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  แต่ไม่เห็นนะเสีย
เสีย <laughs> หลงด้วยนะ ย้วนขึ้นเห็นเปล่า ขาวลงอยู่กับกู มัว
เอา โอ้โห
พี่บีมเฮ้ยน้ำเงิน
เอา หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร หนักแล้วไอ้ชิวมึงไม่น่าพูดเลยไม่มองไม่เห็น
ไอ้กูก็เห็นอยู่ดีนะมึงหายไป
ไม่พูดผมก็เห็น
เอ
เออเหรอ
อ
เออ
เนี่ยจิตใจไม่บริ
ไม่มีการโกงไม่มีการโกง
จิตใจไม่บริสุทธิ์อะ
ห้ามโกงเขาชิว
เออแต่พี่บอกผมผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยคิก
ไม่คิกไม่คิกออกทันงั้นลูกไม่วิ่งขนาดนี้หรอก
ทำไมมันนังคิกคิกวะ
เออผมได้ยินนะ
เออ
งั้นลูกไม่วิ่งขนาดนี้หรอก
มันลูกลูกมาเตะหน่อยนะพี่
เออปล่อยปล่อยปล่อยมันให้อภัย
โต๊ะ
อ้วนมันเข้าอยู่แล้วมันง่ายอ่ะ น่ะ
แม่นด้วย
เอา
กันกันหรือสู้เชียว
วัสนุก
กันนี่ป่ะพี่
กันกันนะ
สนุก
อ่ะนี่กัน
เดี๋ยว
เขียวยาอ่า
โอ้โหจอหมดเลย
นี่กูตามมึงบอกนะเชียวเมื่อนมึงเป็นไอ้โคตรกูอ่ะ อืมห่วย
เอา
กัน
สิบบาท
กัน กันเท่ดีนะพี่
เออมันมัน เท่าไหร่
แล้วเสร็จ ลงที่นี่หก
หกเมตร
ไม่เป็นไรพี่
หกห้าสามสิบหนักแล้วกู
นกอีกนกเปล่าไม่นก
หนักแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
มีถอนเปล่า
ฮะ
มีถอนเปล่านะเราตึงไว้เยอะ
โอ้
โอ้โห
อย่างนี้สิ
อีลูกนี้ยากอะทำยากอะถึงกับล้อกันหมดอะ
อยู่โฮฮาโฮฮาเลยอะ เอาข่าวไป พี่บีมสักใจ
เมื่อกี้เขาแลบลิ้นใส่กูอะพี่หยกเลยตาที่แล้ว
ฮะ
จ้า
เขาแลบลิ้นใส่กูอะแบบแบบ
เอา
ใช่อ่ะ
แบบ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 ใส่กูอะ
แล้วลิ้นเลยเหรอพี่
แลบแบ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 บ
เราต้องตึงนี่เชียว แพ้เป็นพระถ้าชนะเป็น
มา
โอ้โห
เออ
ถ้าลงนะมึง
ชนะเป็นหมาพี่
มึงต้องลงนะพี่จ้า
เรายอมเป็นพระดีกว่า
อืม
ยอมเป็นพระ
อืมเอาเป็นพระเออ
ไม่ ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
อืม
โอเคเรียบร้อย
บางกว่า
อืมแต่กันดี โอ้โหกันดี
โหยมันหมดโต๊ะเฮ้ยไม่เชียว
อืม
ไม่งั้นหมดโต๊ะเลย
อืมใช่
อ่อยอ่ะ
อ่อยอ่อย
แพ้เป็น
พระ
ชนะ
เป็นมาร
เอออ่ะแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
แกลุกลงพอดีเลย
หมูล้วนเลยว่ะ
ไอเด็กเหี้ย
แกลุกลงเลยนะนั่นไง
แปด
แปดแปดห้าสิบโอ้หมดตูด โอนโอนโอน ต้องโอนเลย
นี้ได้เป็นพันเลยมั้งพี่บีมอะ
โอ้ยบีมได้สองสามพัน
เฮ้ย
กูเลิกไอ้บีมไม่ไหวแล้วมึงเก่งเกิน
เลิกขายเลยเลิกขายต่อ
เลขบัญชี โอ้ย
หมดจากแล้วใช่ไหม
ก็มันแม่นขนาดนี้ลูกได้ไอ้ประตูมันไหววะ
เมื่อกี้ฟุกเลยตุ๊กตาเนี่ย เลยสายเช็ดไม่ตกตูดเฉย
หมดเพียงดาเพียงดา
ขาว
เฮ้ย
จำอะไรเนี่ย
น้ำมันกินเลยไป
เฮ้ยคุณยังหยกเคยกลัว โอ้แค่นี้ต้องออกปากเลย
กลัว โอ้โหสู้มันไม่ไหวหรอกมันแม่นไอ้บีมมันแม่นกว่าเยอะ
ใจเลยอะ
น่ะแล้วพี่ตอนที่พี่ไม่เมาพี่บอกว่าพี่แม่นกว่าพี่บี
หรือน้องก็สู้ไอ้บีมน้องก็สู้ไปสิ
เออ ตายอะเอามันไม่สนุกนี่น้องแล้วน้องทำไมเราไม่เล่นนะ
มันแม่น มันแม่นกว่า
เอาก็ให้มันต่อให้สิสองสามลูกเลยว่าไปเลย
เออเม็ดเดียวหยุดเออ
โอ้โหเกินไป ยังยิงไม่ถึงสามเม็ดเลย
สองเม็ดกันนะ
สองเม็ดหยุดเอา
สองเม็ดกันเนาะ
สองเม็ดหยุดไปเลย
สองเม็ดกัน
บอกไม่กัน
เออสองเม็ดกันไหนมา
เออ
ไม่กัน
เออยังพอดูได้
เอาตาเดียว
ตาใคร
เฮ้ยตาผมพี่ป่ะ
เออตาพี่อะ
เออไม่งั้นมันสู้ไม่ได้หรอกมันแม่นขนาดนั้น ไม่งั้นเราก็อ่วมมาได้โอนไม่ไหวโทรศัพท์เครื่องร้อนพอดีใช่ไหมเจียว
ไม่ใช่เครื่องร้อนเงินยุบ เงินยุบวาบ
เออ
ร้อย
อืมเอา
โอ้โห
โอ้พี่หยกตบตูดลงจริงๆดู
ยาก
ตบตูด
นะ ข้างดำ
ข่าวเว้ย
อย่าไปเชื่อมันไอ้มัน
พี่โยกข่าวเว้ย
พูดเพราะ
กูป๊อปตลอดแดก
เออ พูดเพราะปลาหลอแดกมันเหมือนมันพูดเพราะ อืม
เช็ด
อาหลุมกลาง
มากิ๊กอีกสิ
อืมอ่ะ อืม
พี่จ้า
พี่จ้าง่ายๆขนาดเนี้ยพี่จ้าจะว่าไง เอ บี ไปเลยมึงไอ้บีมเอออ่ะ
เอบี
มึง เอ บี ไปเลยกูไอ้จ้า
ได้ ได้
มึงแม่นน่ะ อืมอืมเห็นไหมพูดเพราะ
ตลอดแดก
เสีย
พูดเพราะ ขาว
เสลับดอกนะ
อือหือชื่น
อืม
ยากยากยากตายาก ยากกุม
จะห้าร้อยบาทเออพี่บีม
เชื่อว่ามึงแทงเลยมั้ง ไปหามือแทงเลย้
เกา
กาวเร็วอะ
เอาลูกนี้ดีกว่าพี่เอาลูกนี้นะ
เซฟกูห้าร้อย
นี่ลูกนี้ลูกนี้
หมดตูดว่ะกูอะ
โหไม่ถึงอะบางเกิน
ไม่รอดแล้วอะกูแล้วอะ
โอ้มามามา
เก้า
เก้า
พี่น้องหายกันนะ
เฮ้ยเม็ดหนึ่ง
โอ้โหเม็ดหนึ่งอีกโอ้โหกูติดเขาไปทั่วเลยนะ
แย่แล้วซิว
แย่แล้ว เดินไม่ไหวแล้ว
จะนอนเลิกพี่
เฮ้ยยัง
น้องรอพี่กลับบ้านเลย
เฮ้ยยังไม่กลับบ้านไหมพรุ่งนี้ ตีไก่ต่อ
รอฟังเพลงก็พี่
เออ
เปิดเพลง
อ่า
พรุ่งนี้ตีไก่ต่อ
โอ้ยเมื่อกี้ยิงไม่ลงเลย
เรามันต้องทุกระบบ
ขาวกู
อืม
อ๋อ
ไอ้บีมน้องบิงบักคน
ตัวฉันอาย เอาแค่นี้แหละ ลิขสิทธิ์
แล้วพี่โยกจ่อลุมกลางให้พี่
เอา
พี่หยกตบตูด
ตบตบเลยอะ
เราตก
ตบมันจะเสียนะจิ๋ว
ข่าวจะลงไหมพี่
เฮ้ยมึงเข่าลุมลุมนู้นก็ได้
เอานี่อ่ะ
ไป
เออ
เฮ้ย เกือบ
หนึ่งนิดก็ได้
เฮ้ยเกือบ
เอาดูได้
พี่หยกไอ้โคตรเท่
โอ้หัวหน้าเมาว่ะกินไปกินมาเมาว่ะ
บอกอย่ากินเยอะ
เออ
โอ้พี่บีมไปได้สิบเม็ดแล้วนะ
เก้าอยู่
ยาวอยู่ขาดลูกเดียวเอง
โอ้ยไอ้ไอ้ชิวเขาเผาอะไรขึ้นไปเอาบ้านนู้นน่ะไปดูดิ ผายไม่ใช่เผาบ้านกันแล้วนะ
อย่านะ
โอ้ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยพี่บีม
อืม
ขาว
เรียบร้อยพี่หยก
มาสิขาวว่ามาอืม
เอาโอน
เก้าเมตร
ไอ้
เอาไปให้
สิบห้า
บี
ไอ้โยกกระสิบเมตร
สิบเมตร
เออไป
สิบห้าร้อย
ห้าร้อย
มีการสดเปล่าแบงค์พันก็มีทอน
ไม่ ไม่มีอะไรโอนเนี่ย
นี่มันมีเป็นปืน
ต้องโอนอย่างเดียวเลย
สี่แปดห้า
ยังไม่เป็นไร ตังเมียยึดหมดแล้ว
เนี่ยยึดหมด
ของให้กันนะ
ดูพี่บีมทำพี่หยกดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับท่านผู้ชม
แต่ก็ยังว่า
พร้อมเพย์นะ
โอเค
ศูนย์แปดแปดห้า
พี่
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
เก้าสี่เจ็ดศูนย์
เก้าสี่เจ็ดศูนย์
โอ้ผมไปแป๊บเดียวพี่บีมได้เป็น เป็นพันแล้วเหรอพี่
มันแม่นน่ะ เอาโอนเรียบร้อยบี
วราพรเรียกแก้ว
ม เออกูไม่ไม่โกงหรอก อี พี สี่ ดูนะครับแป๊บนึงครับพักกินเบียร์ห้าที โอ้เสียว่ะเสียเยอะ
ตั้งโลกยี่สิบ
เสียเยอะเลยอะ
ตั้งโลกแค่ยี่สิบ
เฮ้ยแต่ลูกไอ้ยี่สิบไอ้บีมได้เยอะเฮียแม่ง
ยืมเอบีได้เปล่า